สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ Trap Rapper หรือว่าธีมนี่แหละ สีสัน เรียกว่าเสียเดียว ม่วงฟ้า ม่วงฟ้าแบบ metallic โฮโลแกรม ประมาณนั้นนะครับ ก็ยังอยู่กับธีม Trap Rapper เหมือนเดิมนะครับ ก็ช่วงนี้อย่างที่บอกไปว่าเดือนนี้มันก็จะเป็นเดือนที่เราเป็นธีมแบบอารมณ์แบบ Trap Rapper ทั้งเดือนนะครับ เริ่มมาตั้งแต่ Booyah Pass นะครับ มีทั้งชุดที่เข้ามาในกิจกรรมนะครับ ตัวแบบ เขาเรียกว่า Artwork หรือว่า Key Art ของตัว Six Anniversary หรือว่าการครบรอบ 6 ปีเนี้ยก็จะเป็นตัวสีนี้นะครับ เป็นตัวแบบประมาณนี้เนี่ยโอ้ไม่โหลดแป๊บ นะปืนที่ขายช่วงนี้ก็จะเป็นธีมประมาณนี้นะครับ ของที่ขายช่วงนี้นะครับท่าทางก็จะเป็นธีมประมาณนี้ใส่ชิปไปปั๊บ นี่นะครับ โอ้หมุนได้ด้วยอย่างเท่คิว นี่ ก็ตัวนี้เดี๋ยวพอ ถึงวันเปิดกิจกรรมนะครับ มันก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายให้เล่นของฟรีเยอะแยะนะครับ มีทั้ง Magic Cube มีทั้งชุดผู้ชายใหม่ฟรี มีโอ้เยอะเลย ไปดูเอาเองแล้วกันนะครับ ใน คลิป เก่าอยู่ประมาณเมื่อประมาณ 5-6 คลิปที่แล้วมั้งลองย้อนดูเอา ส่วนวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของขายนะครับ ของขายในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นของใหม่นะครับธีม Trap เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นตัวคาตานะ อันใหม่ ระดับ สี ทองไอ้ ดูเลยแล้วกันนะ สีอย่างที่บอกไปมันจะเป็นสีม่วงสีฟ้านะธีมมันจะเป็นแบบ music นะเสียงเพลงก็จะเอฟเฟกต์ก็จะเหมือนแบบ ตัว Equalizer ของเพลงตุบตับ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 นะ นี่ ถือที่มือก็จะเป็นแบบนี้ สีสดเชียว นี่ ตัวนี้จะมีการเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนโมเดลทั้งตัวดาบแล้วก็ตัวปลอกดาบด้วยเห็นปะ ปลอกดาบก็จะไม่เหมือนเดิมดาบก็จะไม่เหมือนเดิม เอฟเฟกต์ก็อลังการงานสร้างนะครับสำหรับ คาตานะ Trap ตัวนี้ ชุบชุบ ตัวนี้มายังไงนะครับ ก่อนที่จะมายังไงเนี่ย ไป นี้ก่อน เขาเรียกว่า เติมเงินก่อน ใครที่ยังไม่เติมเงิน พรุ่งนี้ไอ้ตัวนี้จะมานะครับไอ้ตัวคาตานะ Trap นี้จะมาตั้งแต่วันที่ 11 จนถึงวันที่ 24 นะครับ ก็มีเวลาประมาณ 15 วันให้ซื้อกันได้นะครับ ตัว กิจกรรมเติมเงินก็จะหมดเหมือนกัน หมดวันที่ 11 เพราะฉะนั้นน้อง เติมเงินเป็นวันสุดท้ายนะครับ ถ้าอยากได้ของเติมเงิน เติมเงินก็ไม่ยากเลย เติมเงิน 99 เพชรจะได้เลเวล Booyah Pass ตัวนี้ 5 เลเวลนะครับ เติมเงินครบ 149 เพชร จะได้ โปรไฟล์กับพื้นหลังที่พี่ใส่อยู่นะครับของแท็บเท่มากมีเอฟเฟกต์ด้วยเห็นปะ นี่มีเอฟเฟกต์ด้วย นี่เป็นแบนเนอร์ chromatic แท็บ นี่ก็เป็น ภาพโปรไฟล์ กระโหลกแท็บนะตัวนี้149แล้วก็ถ้าเกิดเติมครบ199นะครับจะได้กระเป๋าระดับสีแดงด้วยเป็นกระเป๋าตัวนี้ รีวิวมาแล้ว3รอบ นะเพราะว่าอยากให้ได้กัน เวล1เวล2เวล3เท่ๆกันไปเท่ๆกันไปชุดนี้ก็ชุดแทร็ปนะครับ ไปซื้อได้ในบูย่าพาสอย่างเท่ชอบมากนะครับตัวนี้ก็ นี่มาเท่จุดตุย ยกเว้นทรงผม ทรงผมไม่ค่อยเท่ ใครชอบทรงผมก็แล้วแต่พี่ไม่ชอบ หน้ากากก็เท่จะตุย นี่ หน้ากากเท่ จะใส่กาโลก็มีหนวดนะเอาไว้ใส่กับตัวอื่นแล้วกัน เอาใส่ตัวนี้ปิดหนวดไว้ กางเกงก็เท่ เกงเวอร์2เวอร์3ไอ้ จะชอบเวล1มากกว่า เสื้อความจริงชอบเวล1กับเวล2ได้2เวลเลยชอบเวล2กับเวล3 2ก็เท่3ก็เท่ รองเท้าไม่ค่อยชอบ ใครชอบก็ไปซื้อไป แต่ว่ามันแถมมาเอาก็เอา นี่ สามารถปรับแต่งได้ นะครับ ตัวนี้ ชอบแบบไหนก็ไปจัดนะครับ โอเคต่อมาที่ของวันนี้ดีกว่าของวันนี้ก็อย่างที่บอกไปมาตั้งแต่วันที่11ถึง24นะครับอยู่ในตัว กาชาแบบ ธรรมดาธรรมดาหน่อย แบบนี้กาชาแบบนี้ กาชาธรรมดาธรรมดาหน่อยนะฮะการหมุนก็1ครั้ง15เพชรแล้วก็5บวก1ครั้งหรือว่า6ครั้งเนี่ยอยู่ที่75เพชรนะครับก็แพงกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับแพงกว่านิดนึง มีโทเค็น ให้เอาไปแลกได้นะครับก็คือถ้าเกิดน้องดวงซวยเนี่ยก็สามารถเก็บโทเค็นมาแลกของพวกนี้ได้เห็นไหม เหมือนกันนะเหมือนคาตานะไอ้เขียวดำนี่แหละนี่ก็สามารถเก็บโทเค็นมาแลกได้ถ้าเกิดดวงซวยจริงๆเราหมุนให้ดูสัก หนึ่งที ฮะ10 15 16 70เพชรได้16แล้วมันใช้แค่40ใช้แค่40เพราะฉะนั้น ก็หมุน นิดเดียวก็ได้แล้ว อ๋อเริ่มสวย5 27 32 ครบแล้ว 4 ที คือถ้าเกิดอิงตามไอ้ตู้นี้ก็ 4 ทีก็ 280 ก็แลกได้แล้วคาตานะ โคตรเท่ นะครับ แต่ตู้หน้าอาจจะไม่ดวงดีแบบนี้แล้วแต่ลองไปหมุนดูแล้วกันนะครับวันนี้ก็พี่หมุนแค่ 4 ทีก็เกินละ 40 นะครับ นอกจากคาตานะเราก็จะมีตัว ร่ม แต่นี้เป็นร่มเก่านะครับ ก็ไม่ต้องสนใจหรอก หรือใครอยากสนก็สน จะเป็นร่มรูปแบบว่าหมา ไซบีเรียนฮัสกี้หาเจอไหมนี่ก็ไม่รู้ อาจจะไม่เจอไม่เป็นไร น่าจะเลยแบบ กินจะมาแบบหลังๆหน่อย ไม่เป็นไร ไม่เจอก็คือไม่เจอช่างมันนะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ของนี้ ก็ตัวร่มไซบีเรียนฮัสกี้ก็สามารถแลกได้ในราคา 15 เพชรเอ้ย15 โทเค็นนะครับ แต่ถ้าเกิดน้องอยากได้ตัวปืนก็ราคาอยู่ที่ 40 โทเค็นเอ้ยไม่ปืน คาตานะ 40 โทเค็นชิวๆน่าจะหมดก็ไม่เยอะ ถ้าดวงแบบพี่เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ 280 เอง สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วย แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า